รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ถึง 31 มีนาคม พ.ศ. 2567 นายภูมิพัฒน์ เกื้อกูลพัชระ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเต้น โรงเรียนบ้านท่าเต้น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 สถานศึกษาดีมีแรงบันดาลใจ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญในการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระวิชาต่างๆ อย่างรอบด้าน เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์ที่คาดหวัง โดยผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ตามทักษะพื้นฐานแรกที่สำคัญที่สุดของการเรียนรู้ ตลอดจนเกิดทักษะในผู้เรียนให้คงอยู่อย่างแท้จริง บูรณาการแต่ละกลุ่มสาระให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นอกเหนือจากในห้องเรียนที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีโอกาสในการแสดงความสามารถของตนเองอย่างเต็มศักยภาพ สนับสนุนให้ผู้เรียนนำความรู้และทักษะที่เกิดขึ้นมาประยุกต์ใช้ให้เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างสร้างสรรค์ และพัฒนาทักษะต่างๆ ของตนเองให้เต็มศักยภาพและมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าเล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความสุข จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเวทีคนเก่ง เพื่อสร้างให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก กล้าแสดงความสามารถตามศักยภาพของตนเอง และมีความสุข รวมทั้งเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนได้มองเห็นถึงคุณค่าและความสามารถของตนเอง โดยมีรางวัลที่สะท้อนผลความสำเร็จจากกิจกรรม ทำให้ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ทั้งในส่วนของสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน เด็กประถมวัยโดดเด่นเน้นพัฒนาการ การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัยของโรงเรียนบ้านท่าเต้น เป็นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย 6 กิจกรรมหลัก การเรียนรู้แบบบูรณาการผ่านการเล่น การลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงอย่างหลากหลาย เกิดการเรียนรู้ และได้รับพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาไปพร้อมๆ กัน การจัดกิจกรรมให้เด็กในแต่ละวัน ไม่จัดเป็นรายวิชา แต่จัดเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็ก จากการดำเนินกิจกรรมส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ 3 ระดับปฐมวัยบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย และโดดเด่นในการประกวดทักษะวิชาการด้านต่างๆ การสร้างงานวิถีใหม่ วิถีแห่งอนาคต ตามทักษะแห่งศตวรรษ ข้าพเจ้าสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การเรียนรู้แบบ Active Learning สนับสนุนให้ผู้เรียนปฏิบัติสิ่งต่างๆ ด้วยตนเองตามความสนใจ ตามความถนัดและศักยภาพ ด้วยการศึกษาค้นคว้าฝึกปฏิบัติ ฝึกทักษะจนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง การจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีความริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้สื่อ เทคโนโลยี และมีความรู้พื้นฐานที่จะประยุกต์สื่อ ความสามารถในการผลิตสื่ออย่างสร้างสรรค์ จากการดำเนินกิจกรรม ได้จัดทำสวนเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะในการประกอบอาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างงานให้กับผู้เรียนมีอาชีพเสริม ทำให้ผู้เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เด่นชัดสมรรถนะผู้เรียนด้านเขียนอ่าน ข้าพเจ้ามุ่งเน้นและให้ความสำคัญเกี่ยวกับการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนเป็นอย่างมาก เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและครูผู้สอนอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน RT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 และมีผลการประเมิน RT คะแนนเฉลี่ยรวม 2 ด้านสูงกว่าระดับประเทศ อยู่ในระดับดีมาก ประจำปีการศึกษา 2565 มีการทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน NT ในระดับประถมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งมีการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาในระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สนับสนุนและส่งเสริมให้ครูอบรมพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ ผสมผสานภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ข้าพเจ้าส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โดยวิธีการสอนแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนนั้นได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน โดยครูประจำชั้นพูดคุยสนทนากับนักเรียนในชั้นเรียนด้วยประโยคง่ายๆ และมีการนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำที่หน้าเสาธงเป็นประจำทุกวัน ส่งผลให้นักเรียนมีความกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น มุ่งมั่นสร้างสรรค์อัตลักษณ์การศึกษาคุณภาพสูง ข้าพเจ้ากำหนดแผนพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยพัฒนาครูเพื่อยกระดับความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการออกกำลังกาย ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกเรื่องคุณธรรมจริยธรรม มีการติดตามนิเทศการสอนของครูอย่างเป็นระบบและเข้มแข็ง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมการแสดงออกในด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีการประเมินผู้เรียน รายงานการประเมินทุกภาคเรียน ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในรอบ 6 เดือน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ถึง 31 มีนาคม พ.ศ. 2567 ในการดำเนินงานตามข้อตกลงในรอบ 6 เดือน ข้าพเจ้าได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ตรงจุดมุ่งหมายของหลักสูตร มีการ PLC ร่วมกับคณะครู เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่พบในโรงเรียน รวมถึงการเข้านิเทศติดตามการเรียนการสอน เพื่อให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมให้คณะครูและนักเรียนให้มีส่วนร่วมในการเข้าแข่งขันทักษะวิชาการและด้านอื่น ๆ ข้าพเจ้าร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา และนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนและเครือข่าย จนทำให้ผู้บริหารคณะครู ผู้ปกครองและชุมชน ได้เข้าใจและตระหนักถึงบทบาทของตนเองในการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพในทุกๆด้าน ทำให้ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากบุคคล ชุมชน และผู้ปกครอง ในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เรื่อง การบริหารงานแบบมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านท่าเต้น เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน โดยมีการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ โดยการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยสร้างและดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมของโรงเรียนที่เหมาะสม กับบริบทของโรงเรียน จากการดำเนินงานตามกรอบประเด็นท้าทาย และดำเนินโครงการต่างๆ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานรัฐอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ และได้รับผลงานในระดับต่างๆ ทั้งในส่วนของสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน